คุณผู้ชมคะถ้าณัชชาหิวเนี่ยนะคะณัชชาแค่เอาอาหารใส่ไมโครเวฟ รอแป๊บหนึ่ง อาหารก็ร้อนละค่ะ แต่ณัชชาสงสัยจังเลยค่ะ ว่าไอ้เจ้าไมโครเวฟเนี่ยนะคะ มันทำให้อาหารร้อนได้ยังไงคะ
และวิธีการทำงานของเจ้าไมโครเวฟก็คือไมโครเวฟนี้จะทำหน้าที่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าคลื่นไมโครเวฟนั่นเองแหละครับโดยคลื่นไมโครเวฟนี้เป็นคลื่นที่มีความถี่สูงและมีอำนาจทะลุทะลวงเมื่อคลื่นไมโครเวฟนี้สัมผัสกับอาหารก็จะทะลุเข้าไปภายในอาหารทำให้โมเลกุลของน้ำที่อยู่ภายในนั้นเกิดการสั่นและการสั่นก็ส่งผลทำให้เกิดการเสียดสีของโมเลกุลทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยความเร็วของอุณหภูมิที่สูงขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับรูปร่างของอาหารนั่นเองแหละครับอาหารบางชนิดมีรูปร่างแปลกๆก็อาจจะทำให้ความร้อนนั้นไม่สม่ำเสมอเพราะว่าคลื่นไมโครเวฟนั้นเข้าไปไม่ถึงนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกครับว่าเจ้าคลื่นไมโครเวฟนี้เป็นอันตรายกับร่างกายด้วยนะครับเพราะเมื่อเราได้รับคลื่นไมโครเวฟก็จะทำให้เนื้อเยื่อนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นจนเกิดเป็นการไหม้ขึ้นมาได้แต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเครื่องไมโครเวฟที่บ้านของเรานั้นมีการออกแบบมาเป็นอย่างดีถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีรับรองว่าไม่มีทางที่คลื่นไมโครเวฟจะหลุดออกมาให้เราสัมผัสได้อย่างแน่นอนนะครับสนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน